เจริญพร วัดยางหัก ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เผาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะเราใช้ขยะเผาศพ เจริญพร
ปกติทางวัดจะคิดค่าเผาศพศพละ สามพัน บาท
แต่ที่วัดยางหักเนี่ยเผาให้ฟรี
จะยากดีมีจนก็เผาให้ฟรีค่ะ แต่มีข้อแม้นะ
วัดยางหัก ได้มีการเผาศพฟรีเพราะว่าเรามีน้ำมันที่ทำมาจากขยะ ไปรีไซเคิลมาเป็นน้ำมัน แล้วก็เอานำไปใช้ ให้กับญาติโยมได้ใช้เผาศพฟรี ที่วัดเนี่ยเป็นศูนย์รวมขยะเกิดจากชุมชนได้ทำการคัดแยกขยะ แต่ละอย่างแต่ละสิ่งเนี่ยมันก็ไปได้มันมีที่ไป แต่พลาสติกเนี่ยมันเป็นขยะที่มันไม่มีที่ไป ก็ร่วมกับชาวบ้านชุมชนไปดูงานที่สวนพุทธชาติไปเห็นว่าการทำขยะ พลาสติกให้เป็นน้ำมันเนี่ยสามารถทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยมารวมกันเป็นกลุ่มที่มันได้น้ำมัน มันเกิดมาเป็นน้ำมันให้ประโยชน์แก่ชุมชนได้อีก เราก็เลยมารวบรวมที่วัด เพราะสถานที่วัดมันก็เป็นสถานที่กว้าง แล้วก็นำไปส่งให้ไปที่สวนพุทธชาติ ครั้งสุดท้ายที่มากที่สุดที่เรานำไปเนี่ยประมาณ สี่ ตันเต็มๆ ถ้าญาติโยมทำก็อาจจะลำบาก การที่จะได้เผาศพฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องมีการบริจาคถุงพลาสติกเนี่ยหนึ่งร้อยกิโล แต่ถ้าโยมท่านใดที่ยังบริจาคไม่ถึงร้อยกิโล คนที่ไม่เคยบริจาคเลย เราก็จะให้แค่ ยี่สิบ ลิตร ต่อเผาศพหนึ่งครั้ง การที่เรามาเน้นตรงการเผาศพ เพราะว่ามันเป็นสาธารณกุศล สมัยก่อนเนี่ยขยะเนี่ยพลาสติกเนี่ยมันเยอะ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ อย่างมากก็จัดเก็บส่งไปที่เทศบาลทำลาย จะมีขยะเนี่ยทั่วไปจะปลิวให้เห็นลอยให้เห็น แต่พอเราเห็นว่าขยะเนี่ยมันเป็นดั่งทอง มีค่ามีประโยชน์ ก็นำก็รวบรวมมาเก็บคนนั้นเก็บคนนี้เก็บชุมชนก็สะอาด
เมื่อสักครู่นะฮะก็คือมีหลวงพ่อจากวัดยางหักนำพลาสติกที่ท่านได้สะสมไว้ก็มาแลกเป็นน้ำมันนะครับหนึ่งในโครงการของวิสาหกิจชุมชนบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี ในส่วนของน้ำมันนะครับที่ได้จากขบวนการไพโรไลซิสนะฮะใช้ได้หลากหลายประโยชน์นะครับ เช่นนะฮะเครื่องยนต์ทางการเกษตรนะครับเครื่องยนต์รอบต่ำรถไถนานะครับเครื่องสูบน้ำหรือว่าเครื่องตัดหญ้าก็ได้พลาสติกสองกิโลจะได้น้ำมัน หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับในส่วนของพลาสติกที่มาจากบ่อฝังกลบสองกิโลจะได้น้ำมันหนึ่งลิตรครับขบวนการให้ความร้อนของเราคือเราใช้เชื้อเพลิงจากไม้ น้ำมันหนึ่งลิตรเนี่ยเราจะมีต้นทุนเฉลี่ยของค่าเชื้อเพลิงเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า สตางค์ อุณหภูมิที่เราใช้ในขบวนการไพโรไลซิสหลักๆเราจะมีอยู่สองอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิที่อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ก็จะได้เป็นเบนซินนะครับ ส่วนที่เลยจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาจนไปถึง สามร้อยแปดสิบ องศาเนี่ยก็จะได้เป็นน้ำมันดีเซล
กระบวนการเปลี่ยนพลาสติกให้เป็นน้ำมันโดยใช้เทคโนโลยีไพโรไลซิสเริ่มจากนำพลาสติกที่สะอาดใส่ลงในเตาเผาให้ความร้อนแบบควบคุมอากาศที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาถึง สามร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส พลาสติกจะถูกหลอมจนกลายเป็นแก๊สและไหลไปตามท่อ เข้าสู่กระบวนการควบแน่นจนกลายเป็นน้ำมัน สำหรับแก๊สที่ยังเผาไหม้ไม่สมบูรณ์จะถูกส่งกลับไปเผาซ้ำอีกครั้ง ควันและเขม่าจากห้องเผาไหม้จะไหลออกไปยังเครื่องดักเขม่าที่ติดตั้งสเปรย์ฉีดน้ำไว้ช่วยดักฝุ่นละอองและเขม่าก่อนปล่อยออกสู่ชั้นบรรยากาศต่อไป
เราจะมองเห็นขยะพลาสติกเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าไม่มีราคาแต่เราปรับให้มันเป็นพลังงานที่มีค่า ให้มีราคาแล้วก็ไปใช้ได้จริงคนเราเนี่ยใช้พลังงานตั้งแต่เกิดจนตาย พอตายแล้วก็ยังใช้พลังงานอยู่ใช้น้ำมันถึงต้องหกสิบลิตรเมื่อตายแล้วเราก็มาลดต้นทุนโดยการนำขยะพลาสติกมาฝากไว้กับเราเราก็ทำน้ำมันไว้ใช้ในบั้นปลายชีวิตพลังงานนั้นมีประโยชน์มีค่าเราต้องช่วยกันรักษา เราต้องช่วยกันดูแลขอเจริญพร